ในป่าหิมพานต์สัตว์เวทแต่ละตนคือเงาสะท้อนชะตาของผู้เกิดวันนั้น วันอาทิตย์ครุฑอัคนี ครุฑปีกเพลิงทอง แผ่ปีกกว้างกลางท้องฟ้า ลักษณะนิสัยใจใหญ่ใจกว้าง รักศักดิ์ศรี ชอบเป็นผู้นำ และมักมีคนให้ความนับถือ ข้อควรระวัง มักใจร้อน ดื้อรั้น และอาจพลั้งปากพูดแรงจนทำร้ายคนรอบตัว วันจันทร์มยุเรศจันทรา นกยูงหิมพานต์สีฟ้าเงิน หางสะท้อนแสงพระจันทร์เหมือนสายน้ำ ลักษณะนิสัย อ่อนโยน มีเมตตา เจ้าบทเจ้ากลอน รักสวยรักงาม และมักเป็นที่รักใคร่ ข้อควรระวังใจอ่อนเกินไป เชื่อคนง่าย ทำให้เสียประโยชน์ได้โดยไม่รู้ตัว วันอังคารสิงห์เหล็กไพรี สิงโตเวทหุ้มเกราะเหล็ก กล้ามเนื้อแข็งแกร่ง ลักษณะนิสัยขยัน อดทน จริงใจ พูดตรงไปตรงมา และเป็นนักสู้โดยธรรมชาติ ข้อควรระวังหัวร้อนง่าย ใจร้อนเกินไป อาจทำให้พลาดโอกาสและมีศัตรูโดยไม่จำเป็น วันพุธกลาง วันโคชวายุ ช้างเวทตัวใหญ่ ลำตัวโปร่งใสเหมือนสายลม ลักษณะนิสัย ฉลาดหลักแหลม ว่องไว เจรจาเก่ง เข้าสังคมง่าย และมีเสน่ห์ ข้อควรระวัง ขาดความมั่นคง ตัดสินใจไม่เด็ดขาด จนทำให้เสียโอกาสดีๆ สัตว์เวทใด คือเงาชะตาที่สะท้อนตัวคุณพิมพ์ชื่อสัตว์เวทของคุณไว้ในคอมเมนต์ แล้วมาดูกันว่ามีกี่คนที่เหมือนคุณ